ตอด
ไปยืมก่อน
ตอดไปโรงพยาบาลไปโรงพยาบาลพี่
ไม่ไปดูไอ้เบาออกแข่งก่อน คุยกับหมึกเลยเนาะคนดูเนาะส่งไม่ไม่ถ้ามันมาออกทีหลังอ่ะแล้วมันมีรถประมูลมันจะไม่ได้สร้างไง ต้องให้หมึกอ่ะถ้าออกก็ต้องรีบเริ่มทำเลย ผมจะให้ไอ้หลุยช่วยหาคนเก่งๆมาโอเคไหมคนดู ให้ขอบอย่างเงี้ยช่วยหาผมบอกซิมด้วย เริ่มทำใหม่เลย
เที่ยงคืนไม่มา
ส่งส่งกับเรียวตาเลยคุยเรื่อง
ออกแล้วเหรอน้อง
ครับพี่
เป็นอะไร
ไม่เป็นไร
ให้ให้ผมคุยกับหมึกโอเคเลยไหมคนดูให้ผมคุยกับหมึกไหม
ด้วย
เพราะว่าผมก็จะ support มันจะให้เงินเงินเงินติดตัวไปด้วยห้าล้าน
กูไม่เอาสายฟ้ากูโดเนทให้มันโคตรเยอะพิเชษชัยชื่อนี้ไม่มีเสีย
พี่เชษชัยโดมาเยอะนะ
งั้น
พี่เชษชัยไม่ไม่เอาไอ้สายฟ้าแต่พี่เชษชัยให้ผมสักพันได้ไหม โดให้มันตั้งเยอะแล้วโดให้ให้ให้น้องตอสล่ะ
พี่ก็อยากให้ RD ได้เป็นแบบ ต้นๆของเมืองไวๆเหมือนกันใช่ไหม
อืมอยากให้มีชื่อไม่ได้เอาชื่อมาทิ้งกันเนาะถูกป่ะ
อืมได้ครับ ติดที่ผมเองแหละ
สภาหมัดมายังฮะ
ยังเลยครับ
เป็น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 สามทุ่มครึ่งได้ไหมครับสภา
คืออะไรอ่ะ คืออะไร
อ๋ออ๋อออกคูดาวพี่
สามทุ่มครึ่งไม่ได้ครับก็คือออกตอนไหนก็หมดตอนนั้นครับ
ฮะออกตอนไหนมองตัวนั้นคืออะไร
คูดาวพี่
คูดาว
มันเริ่มนับตอนเวลาที่ผมเดินมาแล้วก็พูดกับสภาเลยถูกไหมครับก็คือเริ่มตึ๊กนั่นเลยถูกไหม ไอ้ที่ยี่สิบเอ็ดจุดห้าแปด
เราทำรายชื่อตอนไหนเราทำรายชื่อออกตอนไหนก็นับตอนนั้นนะครับ
ไม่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 เอางี้มึงฟังจากปากกูนะ กูจะไม่เอาใครกลับแล้ว SMD นอกจาก อ่าคนที่ตอนอยู่ที่กูลำบาก แค่นั้นพอ ยังมึกไปถามว่ากลับมาได้ไหมกลับมาได้เพราะว่าเวลากูแย่นี่มันอยู่ข้างๆแค่นั้นพอจบ เดี๋ยวกูเลือกเองกูตัดสินใจเอง คนที่ไม่ใช่เข้าเข้าออกออก
สายฟ้าด่าคนดู SMD ไม่เอาทรงเลยถ้าเอามาพี่คิดดีๆผมไม่ support สองคนนี้ พี่ตาขาหนูจะแตกแล้วไม่ไหวแล้วอาอาอีไตอีเกือบไม่ไหวแล้วจะแตกแล้วพี่ตาใหญ่จังค่ะ
เงี้ยเหรอครับ หาคนเก่งๆเลยผมจะหาคนแบบฝีมือดีๆเข้ามา
อย่าว่าอย่างงู้นอย่างนี้เลยพี่
ครับว่าไงเปิด
โดนเมียตัดบัตรเครดิตช่วงนี้ทำอะไรได้รอผมเลิกพร้อมล่า
แป๊บนึงพี่ผมโทรผิดเบอร์ขอโทษครับ
มาอือหือเราผิดเบอร์อย่าว่าอย่างงู้นอย่างนี้เลยโดนเมียตัดบัตรเครดิตเย็ดเสียพิเชษชัยโดนบัตรตัดเครดิตโอนก็ได้ครับผม โอนได้นะ
สรุปพี่ต๊อด
อืม
แก๊งผมนี่มันต้องตีอยู่ไหม
มันก็จะทำให้พี่ผิดหวังเฉยๆพี่ก็อยากดู
<laughs> มึงก็ทำให้พี่ผิดหวังเฉย
ๆใช่ ใช่ไหมโบมันทำให้พี่ผิดหวังอะน้องรัก
ครับพี่
มัน
บอกบอกมันจะเข้าซอสแทนผมใช่ไหมพี่
ฮะมึงจะไปไหนอีกนี่
ผมไม่ไปอยู่กับพี่ไง
ต่อไปเนี่ยกูจะคัดคนแบบมีฝีมือแล้วนะ
เออตอนเองเองก็โตขึ้นแล้วนี่
กูจะไม่เอาละมาจากนู่นมาจากไหนมาจากนี่มาจาก
มาจากโคตรไหนโคตรไหนไม่ต้องเอามาเนอะ
เอาคนเก่งไปเลยอ่ะที่หาเดิมพันมาแล้วมาดันอาวุธให้ดีกว่า
แล้วหัวแดงนี่เข้าได้เลยปะหัวแดงไว้แบบ
หัวแดง
มันก็มันทำให้พี่ผิดหวังอ่ะขึ้นมาขึ้นมานี่ก่อนขึ้นมานี่ก่อนงั้นอ่ะ
ขึ้นอยู่ตอสขึ้นอยู่ตอส
ครับ
มาแล้วมา
ไว้ด้วยสามสิบสล็อตอ่ะ
พี่ลงดิ
ดูมือ
เดี๋ยวไปเยี่ยมเดี๋ยวไปเยี่ยม
ได้ครับลุง
ได้ครับได้เจอกันครับ
เจอกลับมา
ลงลงลง
กลับกลับมาลุงมีตึงๆนะ
เราจะรับรองเป็นยังไง
ปืนบวกห้ากลับมาอีกที
มาด้วยใจอย่าใส่หน้ากาก มาเพื่อจากอย่าฝากหัวใจ
โอ้โห
พูดแล้วลงเลยเห็นไหม
ไปไปไปแลนไปแลนน้ำตาลไปแลนน้ำตาล แลนแลนดำแลนดำเลยแลนดำ
มันมันได้ตีอยู่แล้วพี่ตอนแรกอะเอาจริงๆอะแต่ว่า มันยังไม่ใช่ตอนนี้ไงผมเลยทำให้พี่ผิด
ไม่มันไม่ทำให้พี่ผิดหวังเราใจเราไม่ได้แต่แรกด้วย
โอ้โห
โอ้โห
อ่ะมึงไม่เชื่อมึงถามคนดูพี่ก็ได้มึงมาอ่านลองช่องแชทเลย
จริงครับมาเพื่อ
อ่ะคนดู
ใจจริงๆเลย
ไอ้บอกมันทำให้ผมผิดหวังไหมอุ้ย
ไม่พี่ตอนแรกอะผม
มึงไม่ขอโทษเขาล่ะไปขอโทษเขาดี
เฮ้ยเราทำถูกเลน
โอ้ยจะผิดจะถูกมึงก็ขอโทษเถอะโบ ไปขอโทษเขาก่อนขอโทษนะครับ
ครับทีนะครับ
ไม่เป็นไรครับพี่
ครับครับโอเคครับน้องครับ
ไม่เสียงเป็นไรอะ
โอเคครับพี่
ครับครับน้องครับ
เนี่ยโบถ้าเราถ้าเราไม่ติดเล่นเราจะดีมากเลยเราจะทำแบบตึงๆเลยอ่ะ
มีไหมมันมีใครไหมนี่
ซิกซิกไปไหนหมดอ่ะ
ทำไมอ่ะ มีอะไรกับซิกซี่หรือเปล่า
ไม่
ใส่ไฟนี่
เออกูจะไปใส่ไฟซิกซิกให้ไปเคลียร์กันนี่โน้ตหน่อยแต่เห็นป่ะเห็นป่ะคนดูยังบอกเลยผิดหวังจัด
กูเห็นพิมพ์แต่ไม่
ไหนกูดูดิ
ไม่แต่ภาพภาพโดยรวมอะพี่คือตอนแรกอะคือผมเองอะตั้งใจจะตี
ตอนราคาสล็อตได้ป่ะพี่แล้วผมขอน้องผมคนนึงอะไก่ทองครบมือพี่ครบเครื่อง
ไก่ทองมันมามาให้หายดิ
ไม่มาหายมันมาทุกวันมันฟาร์มอยู่เนี่ย
โอ้มันก็มีช่วงนี้แหละช่วงแรกมึงไปเที่ยวมึงก็ถามคนดูดูก็ได้
อ่ะ
ใจเย็นสล็อตมันได้เข้าอยู่แล้วมันได้
ดูผมมันเพิ่งเคลียร์ที่นู่นเสร็จนะพี่มันฟาร์มมือล้วนนะมันไม่ได้มีทรัพยากรอะไรขนาดนั้นนะพี่มันฟาร์มมือนะเว้ย
มาที่นี่มัน
พี่ห้าล้านนะเว้ย
เออที่นี่มันก็ต้องมีเหมือนกันจะมาจากที่ไหนจะอ้างว่าที่นู่นที่นี่เลยที่ไหนก็เหมือนกันน้อง
เออแล้วแต่หัวต่อล่ะ
คนไหนยืนยัน
ใครก็ได้มาเยอะเอ้ยสภาพผมยังไม่ได้ออกวอลเลยใครก็ได้มายืนยันให้หน่อย
ให้หมึกมาอย่างวะกูจะคุยกับน้องมันอะ
สภาพผมยืมยืมวอลแป๊บนึงออกวอลแป๊บ
มึงไปเปลี่ยนตัวเดี๋ยวนี้ถ้ามึงไม่เปลี่ยนตัวกูไม่ให้เงินมึงตอนนี้เลยไปเปลี่ยน
ตอนผมไม่ไม่มีตังค์ละ
กูเกลียดทรงนี้เรียกเรียกเกลียดอย่างนี้ด้วยไปไกลๆตีนกูไป
ไปฟิวออกแก๊งเลยเอาฟิวออกแก๊งเลยพี่ต๊อดไป
เลขหนึ่งศูนย์ห้าสี่ขอตังค์หน่อย
รีบไปเปลี่ยนแล้วไปรีบไปเปลี่ยนแล้ว
ไอฟิวดูติดเล่นนะไอ้เหี้ยเดี๋ยวพอได้กูได้อยู่เดี๋ยวกูขึ้นไปคุยหน่อยนะ
เฮ้ยว่า
ดุกน้องกระเป๋าเลขอะไรน้อง
กระเป๋าเลขหนึ่งหนึ่งหนึ่งห้า
อะไรนะครับสภา
หนึ่งสามตัวแล้วก็ห้าห้า
เรียบร้อยครับเรียบร้อยเมื่อกี้เช็คบัตรประชาชน
สภาครับขอขอยืมวอลแป๊บนึงได้ไหมครับ
เพนเต็มรถเพนเต็มรถผมมีเพนเต็มรถ
มันบุ๊กหนึ่งศูนย์ห้าหนึ่งครับ
เจ้าเลยครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
ครับ
เอาไว้ผมเห็นตัวกับพี่
โอเคเรียกอะไรครับ
อ่าหนูดึงดีกว่าครับ
เอางี้เปล่าเดี๋ยว RD เดี๋ยวกูดูแลเอง
เรียบร้อยครับ
อ่ะเอาดิกูอยากเห็นเหมือนกันขอบคุณครับเอาดิโบเอาดิอยากดูเหมือนกันว่ะ
เดี๋ยวก็ปุ๊บขึ้นซอสามติดปุ๊บกูตี SMD เลย
เอาว่ะไอ้เหี้ยกูก็อยากดูเหมือนกันมึงได้จริงหรือเปล่าเพื่อน
เอางี้ไหมไอ้เมามานี่
อันนี้สลับข้อ
มึงก็รู้อะไร
กูให้ไอ้หมึกไปคุม RD แทนเป็นกายกินังแทนได้ไหมวะ
ครับพี่
RD นี่
รู้มือไหมอย่างเงี้ยเหรอ
เอาเองออกแล้วใช่ไหม
ครับ
ไอ้หมึกมายังวะเมื่อกี้ไปส่องมามันบอกมันจะไปทำการกินัง
ประเทศไทยรวมเลือด
แต่พี่จะ support มันด้วยก่อนออก
เนื้อชาติเชื้อไทย
ให้ห้าล้าน
เป็นประชารัฐไทยของไทยทุกส่วน
ไม่เคลียร์เลยห้าล้าน
อยู่ดำรงคงไว้ได้ทั้งมวล
เคลียร์ค่าอะไรเคลียร์ค่าอะไร
ถามถามถามเอา
นี่แก๊ง
เอาไหนมา
สามล้าน
นี่ใครนะ
เอาเงินไหนมาห้าล้าน
แก๊งอ่ะห้าล้าน
เราก็แค่ยอมขายของที่เรามีบ้าง เหมือนพี่ยอมเสียสละบ้าง ถ้ามึงกล้าเสียสละเหมือนพี่ นั่นแหละ
เอ๊ะพี่มีแท็กไหมผมซื้อแท็กต่อมา
กูโอ้เชื่อไหมเปล่าพี่มีเงินเจ็ดล้านพี่ไม่ได้ใช้สักบาทเลย
พี่
พี่ขึ้นอาวุธให้หลุยอะตีแตกไปห้าทีอะไม้อะ
นี่เก่าพี่ก็ยังไม่หมดเลยนะ
นี่เก่าไหนวะ
ที่นี่ไงพี่บอกผม
อ่าได้ได้ได้ถ้ามึงพูดอย่างนี้มึงหักหน้า
ไม่
ไม่ผ่านนะ
ใช่พี่ไม่คือ
หมดแล้วเหรอ
ก็ผมก็นั่นแหละผมก็บอกคนในแก๊งไปก่อนว่าเออให้มาเต็มแล้วแต่จริงอ่ะคือ ก็ยังไม่ได้ อ่า แต่ว่าผม
ได้ไปแล้วครึ่งนึงนี่
ใช่ ผมก็เลยหักหน้าตัวเองไงเพราะอะไรผมรักพี่ ผมหักหน้าแก๊งตัวเองผมบอกไปเลยว่าเฮ้ยเฮียกูแม่งได้มาล้านหนึ่งนะแต่ว่าเดี๋ยวกูขอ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 เก็บตรงนี้ก่อนเพราะว่ากูต้องใช้ด้วยเหมือนกัน
อ๋อเบากูเข้าใจความรู้สึกมึงเว้ยเออมึงจะแลกตรงนี้กับนัวพีอาร์บอกพี่ต๊อดไปตรงๆก็ได้ตอนเขาเข้าใจ
ไอ้เฮียแม่งกูไม่ได้วันหน้างานวันนั้นกูไม่ได้นัวไม่ได้อะไรเลยนะอันนี้สาบานเลย
แล้วพี่ให้เองไปเท่าไหร่ละ
วันนั้นให้ไปห้าพี่
แล้ว
ไม่ต้องเอามันกลับหรอกพี่คนแบบนี้ใจแลกตีนขอไม่เอ่ยชื่อวัวลืมตีน
อ่ะคนดูที่มันโดเนทมานี่คือใครกูจะได้รู้
ลำบากพี่ก็ต้องรอของไปขายเองรอได้ไหมล่ะผมก็บอกว่าถ้าสำหรับคนอื่นอ่ะผมไม่โอเคแต่ถ้าเป็นพี่อ่ะผมรอได้
อืม
ก็บอกไปตามตรงตอนนั้นพี่ก็แบบได้ครับน้องเดี๋ยวพี่เสก
เฮ้ย
เดี๋ยวเดี๋ยวพี่ให้
เดี๋ยวพี่เสก
ผู้เล่นพี่ผู้เล่น
เสกอะไรอ่ะเพื่อนเสกโลโซหรือเปล่า
อันนี้เอาบัตรออกแล้วใช่ไหมไปอำลาน้องๆไปเดี๋ยวพี่พาไปแต่งตัว
อันนี้อันนี้โนคูดาวปะ
ไม่โนตอนนี้ยังไม่โนก็เห็นบอกว่าสล็อตยังไม่เคลียร์ผมได้ยินพี่ต๊อดบอกอยู่เมื่อกี้ก็เลย
เดี๋ยวกูเคลียร์ให้เลยเรื่องสล็อตอะ
สล็อตมันวะไม่สล็อตนะบอกว่างหนึ่ง
ใครโบใคร
ไอฟิวไงเอาฟิวออก
อ่ะ
มันติดแหลม
ไม่ไม่ผมผมไม่เคยแหลมพี่โบพี่ก็รู้
แต่แต่แต่ว่ามึงต้องเปลี่ยนการแต่งตัวใหม่นะเดี๋ยวพี่พาไปเปลี่ยนใส่หมวกใส่แบบดูโหด
อ๋อ
ไม่แต่หมวกก็มีอยู่นะผมชอบใส่หมวกนี่
เออตรงนี้ก็ได้เออ
เนี่ยตึงตึงตึง
นึกว่าโจโฉ
โฉพ่อมึง
ไอ้เหี้ยนึกว่าโจโฉจริงว่าเหมือนจริง
ไอ้เหี้ยเนี่ยหลายรอบไล่สัตว์กูบอกกูมักกะเหว่าเหล่าซื้อไอ้เหี้ยฟิวขับผ่านมักกะเหว่าเซนเซเซนเซกูเหล่าซื้อไอ้เหี้ย
เหล่าซื้อ
มาเป็นญี่ปุ่นเลย
มักกะเหว่าเหล่าซื้อ
พี่ต่อพี่
มักกะเหว่าเหล่าซื้อ
ไอ้ไอ้ตัวตัวผู้ตัวเมียพี่
ทำหมันแล้ว
ทำหมันแล้ว
ก็จะแบบนี่สืบพันธุ์กับไอ้เบาเท่าไหร่
ยังไงก็ขายได้พี่ถ้าสมมติมันไม่ได้ทำหมันนะเอาไปผสมพันธุ์
หน้าแลนปะไปหน้าแลนดีกว่าไปออกแก๊งก่อนไปเร็ว
เปลี่ยนเสื้อ
ไปแล้วพี่
ป่ะป่ะป่ะ
เสื้อเปลี่ยนเสื้อ
โอเคครับกลินเจอกันสอเจอกัน
อย่าอย่าให้รู้
พวกกูเสียไม่ได้เพราะกูกำลังของเกมพวกกู number one ทั้ง all night all day กูไม่สนใจ what you say what you say ทางเดินของพวกกูมันมากกว่าคำว่านักเลงพวกกูกำลังไปสู้จนวันสุดท้าย SMD กูกำลังใช้ พวกกูกำลังไฟไม่ว่าจะไปที่ไหน yeah.